สวัสดีครับพบกับครูชานะฮะวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์
พุทธคุณ
พุทธคุณของพระนะฮะ เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
ก็มีอยู่ว่าครูชานะเมื่อประมาณ2 ปี 3 ปีแล้วนะ หลายปีแล้วเนี่ย ครูชาได้มอบพระสมเด็จบางขุนพรหม ให้ช่างโข่ง ช่างโข่งนี่เป็นช่างที่ ถ้าครูชาทำอะไรก็จะให้มาทำ มา ออกเหล็กทำอะไรเงี้ยจะให้ช่างโข่งมาทำ แล้วก็ให้ พระบางขุนพรหมไปองค์นึง แล้ววันนั้นช่างโข่งป่วย ไปที่โรงพยาบาล ค่ายพระนเรศวร โรงพยาบาลอะไรนั่นโรงพยาบาลเขาเรียกโรงพยาบาลค่ายเนาะโรงพยาบาลค่าย
อืม
หมอฉีดยา ฉีดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าหมอยะ
อืม
หมอต้องบอกให้ถอดคล้องอะไรมาหรือเปล่า ต้องให้ถอดไอ้พระสมเด็จบางขุนพรหม ออกเลยนะ
เป็นรุ่นอะไร
เป็นรุ่นปี2399
อืม
ก็ช่างก็มาเล่าให้ฟังว่าโอ้โหไม่ธรรมดาหมอ บอกต้องให้ถอดออกมันก็แทงเท่าไหร่ก็ไม่เข้า
เป็นเรื่อง นานยังเนี่ย
ก็หลายปีแล้วนะแต่ก็เอามาเล่าให้คนหลายๆฟังตลอดอย่างเมื่อวันก่อนนะผู้สารวัตรหมานมาเที่ยวบ้านใช่ไหมมันก็เล่าให้ฟังองค์เนี้ยผมต้องถอดสร้อยเลยนะหมอให้ถอดสร้อยแล้วเข็มมันยิงไม่เข็มฉีดไม่เข้าเลยนะ
อืม อืมเรื่องเข็มฉีดไม่เข้านี่ยังมีจริงอยู่
มีจริง
อืม
ก็แล้วช่างโข่งเนี่ยเป็นคนที่เขาเป็นคนที่ ไม่โกหกใครนะแล้วก็
อืม
ประสบการณ์มันเป็นอย่างเงี้ย
เราที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องขอบพระด้วยป่ะ
ที่เรื่องขอบพระเนี่ยเขาเป็นช่างตัดขอบพระมา30 กว่าปี
อืม
เขาเห็นที่เขาเถียงกันใช่ไหม
ช่างตัดเหล็กหรือช่างอืม
ตัดเหล็ก ก็คือตัดขอบให้เป็นรูปอะนะ
อืม
ตัดเหล็กให้เป็นรูปอะ เครื่องตัดอะ ถ้า ตัดใหม่ๆเขาก็จะฝน ใบมีดให้คม
อืม
ใช่ไหมขอยะพอตัดแรกๆเนี่ยปุ๊บ ขอบอะมันก็จะเรียบหมดเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นพระเขาก็ตีว่าเก๊เพราะว่ามันเรียบใช่ไหม
อืม อืม
แต่หารู้ไหมว่ามันเป็นการที่เขาใช้ใบมีดที่คมอะ
อืม
ตัดลงไปชึกชึกเนี่ยขาดเรียบเรียบเรียบเนี่ย แต่เซียนตีเป็นเก๊หมดเลย แต่ไอ้ที่มันปิ้นปิ้นปิ้นที่มันมีสองอย่างนี่คือใบมีดมัน เริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มไม่คมแล้ว
เริ่มทื่อแล้ว
เริ่มทื่อแล้ว
มันก็เลยเป็นร่องเป็นรอย
แล้วมันจะปิ้น เป็นปิ้นออกมาเนี่ยเขาต้องเอาตะ ช่างเขาก็ต้องเอาตะไบมาฝนให้มันเป็น ลักษณะให้เรียบๆเหมือนนั่นน่ะนะ
อืมมันก็เลยเป็นตำหนิ
เป็นตำหนิเนี่ย
ซึ่งเอามายึดถือกันเป็นต้นแบบ
ยึดถือกัน ถือต้นแบบพระกันก็มันก็ไม่ได้นะครับเพราะบางพระบางองค์ขอบเรียบหมดละแต่เป็นพระแท้มันก็ตีเป็นพระเก๊
อืม อืม
หารู้ไหมก็มาจากโรงงานเดียวกัน
เนี่ยพูดถึงพุทธคุณของพระนี่ก็ต้อง
ใช่ไหม มี
มีความ
มี
สัจจะ ต้องเป็นคนที่พูด
คือพระนะผอยะไม่ใช่ คนนี้จะคล้องพระสมเด็จได้นะ บางคนจะคล้องไม่ได้นะบางคนต้องคล้องพุทธคุณไม่เหมือนกัน
อืม
ว่านั่นแหละไม่ถูกโฉลก นั่นแหละ
รุ่น รายละเอียดหน่อยรุ่นที่
บางขุนพรหม
ช่างโขงของเออ
บางขุนพรหม2399
เออ
รุ่นนี้ตอนที่สมเด็จโต ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่วัด ระฆังใช่ไหม
อืม
พอ2397เนี่ย
อืม
ร.4ประธานตำแหน่งพระเทพกวีให้ท่าน
อืม
พอตำนานประธานตำแหน่งเสร็จปุ๊บ แล้วท่านก็สร้างพระคาไว้อยู่ที่วัดอินทร์วัดอินหรือบางขุนพรหมอ่ะ
อืม
ท่านก็เดินทางมาอยู่ที่วัดบางขุนพรหมจนมรณะเลย
อืม
ที่ช่วงที่สร้างพระมากที่สุดอะตอนสมเด็จโตสร้างพระมากที่สุดก็คือช่วงที่อยู่บางขุนพรหม
อืม
ทำไมเยอะเพราะว่าต้องสร้างพระแจกลูกศิษย์ลูกหาที่มาทำร่วมสร้างบุญสร้างอะไรเงี้ยสร้างเยอะมากและก็มีช่วงกับประกอบกับโรคห่าไงพอยัก
อืม
ท่านก็สร้างพระแจกชาวบ้านเพื่อให้รักษาโรคห่าก็โดยมีช่าง สิบหมู่ช่างหลวง
อืม
แล้วก็ช่างชาวบ้านช่างบางขุนพรหมช่างชาวบ้านบางขุนพรหม และช่างอู่ต่อเรืออะไรแล้วก็ช่างอู่ต่อเรือก็มาเอาบล็อกมาให้แล้วก็ ช่างสร้างโบสถ์ก็มาทำมาสร้างบล็อก
อืม
ต่างก็แกะบล็อกให้สมเด็จโตเสกเพื่อทำพระ
อ่ะรุ่นที่ว่าเนี่ยคือ
สองสามก็
ช่างที่ไหนมาแกะบล็อกให้
อาจจะเป็นอันนี้เป็นช่างสิบหมู่ ช่างสิบหมู่
ช่างหลวงเลยเหรอ
ช่างสิบหมู่ช่างสิบหมู่นี่หมายถึงช่างคือหนึ่งก็เหมือนช่างชาวบ้านนะช่างแล้วเนี่ยทำไฟก็ได้
อืม
แต่ไม่เก่งนะ
อ๋อไม่ได้สวยมาก
ไม่ได้สวยคือฟิล์มไม่สวย
ก็พอมีฝีมือ
นะมีฝีมือช่างสิบมือช่างสิบหมู่ก็หมายถึงช่างเขาให้ไป ทำไฟก็ทำได้ถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้
อืม
แต่ไม่ดี
อืม
พอเขาให้ไปขุดดินก็ขุดได้
อืม
ไปฉาบปูนก็ฉาบได้
คือได้ทั้งงานเหล็กงานไม้งาน
คือได้หมดเลยช่างสิบหมู่เนี่ยคือเขาจะพยายาม
อิฐงานปูนได้หมด
ได้หมดเนี่ยเขาเรียกว่าช่างสิบหมู่
อืม
นะงานตัดต้นไม้อะเอ้าไม่เคยตัดก็ต้องขึ้นตัดได้
แล้ว
งานปีนต้นไม้
แล้วประวัติการสร้างกี่องค์
สร้างก็มาเยอะเหมือนกันนะแต่ไม่มากมายนะก็
ไม่ชัดเจนเหรอ
ไม่ชัดการสร้างแต่ละครั้งก็ คือหนึ่งช่างเนี่ยพอเขาแกะบล็อกเสร็จใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็ไปทำเอาพระไปทำเกาะทำนะแล้วก็มา
สมัยนั้นก็คงไม่คิดว่า
ไม่ใช่มาขาย
จะดังไม่คิดว่าจะดังก็ทำแจกกันไปรักษาโรคไว้คุ้มครองป้องกันภัยเป็นสิริมงคลอะไรเงี้ยมั้งเนาะ
นั่นแหละไม่คิดว่าดัง แต่พระของพระสมเด็จ บางขุนพรหมจะเอกลักษณ์คือหน้าพระมันจะไม่เหมือนกัน
เออ
หน้าพระแต่ละคนช่างแต่ละคนแกะไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่มีเอกลักษณ์ตายตัว
อืม แล้วคนที่ว่าเล่นยากนี่เล่นยากจริงไหม
ฮะไม่ยากครับ
พระสมเด็จเล่นยากไหม
คือหนึ่ง ในสายตาของพี่ไม่ยากนะเพราะว่าหนึ่งการเล่นพระของพี่สะสม
อืม อืม
ถ้าองค์ไหนสวยเนี่ย ชอบ พี่ก็เก็บไม่สนใจว่าเซียนจะเล่นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างไงนะคือเราเล่นเพื่อความสุขอะ
อืม
นะ
แล้วมีกี่พิมพ์อ่ะ
โอ้โหเยอะมากขอหลายช่างอะ แต่ว่าที่พิมพ์มันก็มีนะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานพิมพ์ฐานคู่พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เจดีและพิมพ์ ปกโพ นะที่ในครับ
คนรุ่นใหม่ๆก็ไม่ค่อยทันแล้วเนาะ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันนอกจากคนรุ่นเก่าก็เริ่มล้มหายตายจากกันไป
คนรุ่นใหม่นะ คนรุ่นใหม่ก็เล่นพระส่วนใหญ่ตอนนี้คนรุ่นใหม่ก็เล่นพระ
พระเหรียญ
เหรียญนะ เขาไม่ชอบสมเด็จ
เขาไม่ทัน
อืม
เรื่องเรื่อง
เขาไม่ชอบสมเด็จ
อืม
พระสมเด็จก็มีการสร้างเยอะนะ
อืม เลยประสบการณ์พุทธคุณนี่ไม่ธรรมดานะ
พุทธคุณนะไม่ธรรมดา
อ๋อที่ว่าหนังเหนียวนี่นะ
เออ อ่า
เห็นเลยเหรอ
อ่าหนังเหนียวเห็นเลย
ที่ว่าไปเย็บที่โรงพยาบาลค่ายเหรอ
โรงพยาบาลค่ายหมอต้องสั่งบอกว่า คุณต้องไปถอดสร้อยก่อน
เหรอ
ไม่งั้นหมอไม่ฉีดให้ <laughs> มันเป็นอย่างนี้จริงนะ
บูชานี่ก็ให้พระคนเยอะนะพูดถึงไม่ค่อยเน้นค้าขาย
ให้เยอะ ไม่เน้นอ่ะเออ
เพราะว่าก็มีบุญได้รับพระมาจากคนโทด้วย
เออ ได้คนโน้น ได้เดี๋ยวมันก็มาคือให้เดี๋ยวมันก็มา
อืม
อืม
แหมค้าขายกันเอาเป็นเอาตายโหจะฆ่าจะแกงกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้ คือค้าขายผ้านะ มันก็ดีมันก็เป็นอาชีพอะนะ
อืม
แต่ว่ามันบางคนก็ขายได้บางคนก็ขายไม่ได้ใช่ไหมเรา
อืม อืม
อย่างเรามันขายไม่ได้อะเพราะเรามีความผูกพันกับพระอะ
อืม อืม
เออ
ส่วนใหญ่ก็
ให้
ให้บูชาลูกศิษย์ก็มาขอบูชาว่า
ให้บูชาลูกศิษย์ คือลูกศิษย์เขาชอบอะไรก็ขอบูชาเราก็ให้
อืมไม่ได้เอา
ให้ก็
ราคาไม่ได้โอ้โหถึงขนาด
ไม่โอ้โหไม่ได้แพงมากนะคือให้อยากเอาไปใช้อ่ะ เอาไปใช้ทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไปบางคนเห็นสวยๆก็อยากอาจารย์อยากได้ก็เท่าไหร่ก็ว่ามาแล้วแต่ทำบุญ
อืม
แล้วแต่ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าหนึ่งถ้าเราทำเป็นธุรกิจจริงเหมือนเขาองค์ละแสนสองแสนสามแสนอะไรมันก็ อย่างว่า
แล้วที่ช่างให้ช่างโขกไปเนื่องในโอกาสแหละ
เขาก็มาช่วยทำบ้านให้ไงแล้วก็ช่วยทำนู่นทำนี่เขาเป็นช่างที่มีน้ำใจอ่ะ
อืม
คือช่างโข่งนี่คือเราใช้ทำนู่นนิดหน่อยเขาก็ทำให้
อืม อืม
เห็นไหมอย่างไอ้เนี่ยอย่างไอ้ ทำประตูให้ทำประตูให้อะแต่หน้าต่างเราเสียนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะ
อืมแล้วก็แถมให้
เขาก็ทำให้เออนั่นแหละ
อ่า
แล้วก็ใช้บริการกันนานก็เลยให้
คนรุ่นเก่าก็อย่างนี้นะเขาจะไม่เน้นแบบเรื่องธุรกิจจ๋ากันเหมือน
คนรุ่นใหม่ไม่ได้เลย
ใหม่นี่ ตีเป็นเงินหมด
เงินหมดเลยพยะก็มาเร็วๆนี้พี่ให้เด็กๆวัยรุ่นอ่ะ
อืม
มันมาตีเรื่องไฟบ้านพี่
อืม ตีราคาประเมินราคา
ประมาณ 10 ประเมินราคา ทำไฟจริงๆไม่ถึง20จุด
อืม
15จุดมั้งเอ้ยทำไฟลีออนก็ประมาณที่ทำนั่นก็ประมาณ6จุด
อืม
แล้วก็ไอ้ ที่เสียบปลั๊กก็ประมาณไม่ถึง10อ่ะนะ
อืม
มันตีเท่าไหร่อ่ะ
อืม
28,000
อืม
โอ้โหขอยะ เนี่ยมันเป็นช่างรุ่นใหม่รุ่นเก่าเหมือนกันน่ะ
อืม
คือช่างรุ่นใหม่เขาก็ รู้ใช่ว่าโอ้โห ทำไฟแค่นี้มัน28,000มันต้อง
เสน่ห์ไม่มีแล้วเนาะพูดถึง
ไม่มีใครอยากจ้าง
บ้านๆอย่างเงี้ย
คือหนึ่งมันเด็กสมัยนี้เขาคิด
ตีเป็นจุดมัน
ตีเป็นจุด
เออ
จุดละ3,000เนี้ย
อืม
ไม่ถึง3,000จุดละ2,000เนี้ยโอ้โหไหวเหรอ
บางทีมันงานเล็ก
เราก็ไม่เอามัน
อืม
แต่มันก็ไม่มีงาน
อืม
เขาไปตีแพงเงี้ยมันก็ตีกะรวยเลยอ่ะ
อืม
มันไม่ได้ งานช่างเนี่ยมันเป็นงานที่ มันไม่รวยหรอกแต่มันก็จะมีกินเรื่อย
ๆอ่ะลองว่าจุดเด่นของพุทธคุณแต่ละรุ่นของพระสมเด็จหน่อย
ๆพระสมเด็จเหรอพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นที่ยุคต้นก็มี ยุคของหลวงสิทธิการโยธลักษณ์
อืม
ที่องค์เจ้าคุณเที่ยงนะ
อืม
อันนี้จะเด่นทางด้านเมตตามหานิยม
อืม
นะแต่ บางขุนพรหมนี่จะเด่นทางด้านคงกระพันชาตรี
อืม
และเกี่ยวกับวิญญาณต่างๆพูดผีปีศาจ
อืม
เพราะช่วงโรคห่านะโรคห่าโอ้โหคนตายเต็มผีเต็มเลยขอยะ
อืม
นะที่ตามประวัตินะผีคนตายกันเป็นเกลื่อนกลาดเนี่ย
อืม
หลวงสมเด็จโตนั่นก็เอาเนี่ยเอาพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยให้ไปคล้อง นะ บางขุนพรหมเนี่ยเป็นวัดที่ สมเด็จโตผูกพันมากที่สุดมากกว่าวัดระฆัง เพราะ2392เนี่ยร.3อ่ะอัญเชิญสมเด็จโตมาเป็นเจ้าวาดวัดบางขุนพรหม2393 94 95พอ95ร.3สิ้นร.4ขึ้นร.4ก็อัญเชิญสมเด็จโตจากวัดระฆังวัด บางขุนพรหม
อืม
มาอยู่วัดระฆัง
อืม
2495 96 97 2 ปีใช่ไหมได้ตำแหน่ง98 99อยู่วัดระฆังแค่4 ปี
อืม
99 99มาแล้ว99 10 99 40 41 42 43 44
อืม
45
อืม
เห็นไหมล่ะ 99เดี๋ยว99เห็นไหมก็4 40ใช่ไหม
อืม
40โอ้โห40แล้วก็มา41 42 43 44 45 46 47 48 49จนนั่นนะถึง2415นะ
อืม อืม
ปาไป10อยู่บางขุนพรหมปาไป10 กว่าปี
อืม
พระสมเด็จที่สร้างมากที่สุดของสมเด็จโตก็บางขุนพรหมเนี่ย
นี่นะโคชาก็ปฏิบัติธรรมเมื่อก่อนนี้ช่วงโควิดเนี่ยเนาะกี่ปีนะ7
อ่า
ปี
7-8 ปี
7-8 ปีนี่ก็สวดมนต์ทั้งวันทั้งคืน
สวดมนต์ทั้งวันคืน
สวดชินบัญชรใช่ไหมตั้งแต่ลืมตาเลยใช่ไหม
อ่า ลืมตาปาก
ลืมตาจนหลับตา
ครับ
นอน โอ้โหแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิด พลังจิต
<laughs> พลังจิต
เป็นไง
ก็มันจิตนิ่งอ่ะ
นิ่งเงียบ
นิ่งเงียบ ทั้งวันก็นิ่งเงียบเงี้ย
ไม่มีกามราคะใดๆหมดเลย
<laughs> จิตมันนิ่ง
แล้ว
แต่ว่าไม่ค่อยมีกิน
<laughs> แต่ไม่ค่อยเรื่องเงินเรื่องทองนี่ไม่ดีไม่ดี
เรื่องทองไม่ได้คือทำทางธรรมมาบอกว่าทางธรรมเขาต้องตัดหมดอะ
อืม
งานการเงินทองเขาไม่เอา
อืม
เขาแต่จิตอะ
อืมแต่จิตที่สบายว่าง
จิตสบาย แต่ท้องไม่ใช่ว่าท้องหิว
ลูกศิษย์ลูกหา
แต่ลูกศิษย์ ก็มาให้เอาดูแลดีนะ
มาดูแล ไม่มีลำบาก
เออ ให้ไม่ลำบาก
ขาดเหลืออะไรก็ได้ลูกศิษย์ลูกหามาดูแล
คือ ลูกดีดีได้ลูกศิษย์นะเขาก็มาเอาข้าวเอาปลามาให้กิน
แล้วทุกวันนี้ก็ยังบริกรรมอยู่ไหม
ไม่บริกรรมละเออ
ไม่บริกรรมละคือเป็น
คือมาทางโลกมาทางโลก
อัตโนมัติไปละ
อัตโนมัติคือมันคือยาเดียว
จิตว่างเป็นอัตโนมัติอ่ะ
มันว่างอัตโนมัติแล้วมันแบบทุกอย่างมัน เข้ามาหมดแล้ว
อืมอืม
อืม
นี่ก็คือเรื่องราวของพระสมเด็จ
อืม
อะไรนะ
บางขุนพรหม
บางขุนพรหมที่มอบให้กับช่างโข่ง
เออ ช่างโข่ง
ก็เกิดพุทธคุณ
เดี๋ยวอีกไม่นานจะเอาช่างโข่งมาพูดเล่าให้ฟังเจ้าของไอ้
แต่ช่างโข่งว่าง
เอ่อ ประสบการณ์นี้เลย
ประสบการณ์ที่ไปหาหมอแล้ว
อ่า หมอบอกต้องฉีดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าบอกต้องไปถอนงั้นหมอไม่ฉีดให้นะ
ฉี ดยาไม่เข้า <laughs> เข็มหักอะเข็มงอ
เข้าไม่เข้าอ่ะปึ้งปึ้งเด้งออกอ่ะเหมือนกับเราอย่างเงี้ย
เออ เออ
จิ้มอย่างเงี้ย มันก็ไม่เข้าอ่ะเขาก็ไม่ หมอ
เออเอาโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ <laughs>